สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่มาจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดนนทบุรีครับลูก
บอกความรู้สึกตอนที่ลูกคุณแม่เข้ามาเรียนวันแรกหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า วันแรกเหรอก็รู้สึกห่วงนะแต่ว่าจริงๆแล้วคืออันนี้คือเป้าหมายของลูกคุณแม่ตั้งแต่เริ่มแรก
ครับผม
คือลูกคุณแม่เนี่ยเขาจบปริญญาตรีมาแล้วแต่เป้าหมายชีวิตของเขาคือเขาอยากเป็นตำรวจ
ครับ ครับ
สุดท้ายเขาก็ทำความฝันของเขาได้
ครับผม
วันที่ลูกวิ่งมาบอกแม่ก็รู้สึกว่าดีใจ
ครับ
แล้วพอเข้ามาความรู้สึกก็คือห่วง
ครับ
เนาะมันห่วงอ่ะเพราะว่ามันมีฝึกอะไรเยอะซึ่งเขาไม่เคยผ่านมา
ครับผม ครับ
แต่สุดท้ายเขาผ่านวันนั้นมาได้แม่ภูมิใจมาก
ครับผม ก่อนเข้ามาฝึกลูกคุณแม่เป็นคนบุคลิกยังไงครับ
เป็นคนบุคลิกยังไงเหรอเรื่อยๆเฉยๆไม่ได้อะไรแต่ว่าเผอิญว่าเขามีเป้าหมายตรงนี้ไงลูกเขาก็เลยสานฝันของเขาจนมาถึงวันนี้
ครับผม ครับ ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้บุคลิกเปลี่ยนไปเยอะไหมครับ
เปลี่ยนไปเยอะไหมเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น
ครับผม
เอ่อมีความเมตตาเพิ่มขึ้น
ครับ
แล้วก็เข้าเข้าหาผู้ใหญ่ได้ดีขึ้นแล้วก็มีความอดทนมากขึ้น
ครับ ครับผม ความรู้สึกคุณแม่ที่มีต่อลูกคุณแม่ในวันที่ลูกคุณแม่เรียนจบเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้โหภูมิใจสิครับ
ครับผม
มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกเนาะวันหนึ่งที่เราส่งลูกเราถึงฝั่งแล้ว
ครับ ครับผม
เนาะแล้วก็ มองดูอนาคตของลูกต่อไปว่าเขาจะไปอยู่ที่ตำแหน่งไหน
ครับ
เนาะอันเนี้ย
มีอะไรฝากถึงศูนย์ฝึกอบรมภูธรตำรวจภาคหนึ่งไหมครับ
ก็อยากอยากฝากว่าให้ผลิต ให้ผลิตข้าราชการ
ครับผม
ตำรวจดีๆออกมารับใช้ประชาชน
ครับ ครับ
เนาะแล้วก็ตัดเรื่องคอร์รัปชันอ่ะให้ปลูกฝังให้ปลูกฝังเด็ก
ครับผม
ตั้งแต่ตอนนี้ว่าให้ให้มีความซื่อสัตย์ให้รักประชาชนให้มีความเมตตา
ครับ
กับหลายๆคนที่ที่เขาไม่มีอะค่ะลูก
ครับผม
เนี่ยค่ะคุณแม่ฝากไว้แค่นี้
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผมมาจากชมรมดิจิตอลนะครับแม่
ค่ะ
อ่า แม่มาจากจังหวัดอะไรครับ
ปทุมค่ะ
อ๋อปทุมธานี
จ้า
แล้วเป็นผู้ปกครองของใครครับเนี่ย
ของพานุพงศ์ปิ่นจันทร์ค่ะ
พานุพงศ์ปิ่นจันทร์ใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วความรู้สึกก่อนลูกเข้ามาในโรงเรียนนี้แม่รู้สึกยังไงบ้าง
<coughs> ก็ภูมิใจนะดีใจที่เขาอยากมา
ครับ
เขาใฝ่ฝันมาสองรอบแล้วเพิ่งจะติดรอบหลังค่ะ
ครับผม ครับ ลูกจบออกไปนี่แม่รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจนะภูมิใจมาก
ครับ
ก็ได้เป็นเกียรติของวงตระกูลนะ
ครับ
ทุกคนก็ใฝ่ฝันน่ะ
ครับ
จ้ะ
แล้วมีอะไรฝากให้กับศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาคที่หนึ่งบ้าง
ก็ ขอขอบพระคุณค่ะที่
ครับ
กรุณา
ครับ
อบรมแล้วก็ ให้ความรู้
ครับ
แก่เด็กได้
<laughs>
ได้ประสบความสำเร็จค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับแม่
ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้มาแสดงความยินดีกับใครครับ ญาติหรือแฟนครับ
แฟนค่ะ
ครับผม มาจากจังหวัดไหนครับ
ชัยนาทค่ะ
อ๋อ บอกความรู้สึกตอนที่แฟนที่เข้ามาเรียนวันแรกเลยครับ
ก็ตื่นเต้นด้วยเศร้าด้วยเหงาด้วย
ครับผมมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่แฟนพี่จบในวันนี้
ก็ ปลื้มปลื้มใจอยู่
ครับผม
ยินดีแล้วก็ดีใจ
ครับ
สวัสดีครับ อ่า คุณพ่อแนะนำตัวหน่อยครับว่าคุณพ่อมาจากจังหวัดอะไรครับ
อ่าก็ ร้อยตำรวจเอกนาฏกันสุนาโท เป็นตำรวจเป็นรองสารวัตรป้องกันปราบปรามอยู่สภ.เมืองลพบุรี
ครับ
อ่าบ้านเกิดจริงๆอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิ
ครับ
แต่ มา ก็เลยมาอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนานแล้ว
อ๋อ ครับผม แล้วคุณพ่อบอกความรู้สึกตอนลูกเข้ามาในโรงเรียนวันแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่ารู้สึก อ่าภูมิใจอ่าดีใจนะดีใจ
ครับผม
ที่ลูกสามารถ สอบเข้ารับราชการตำรวจได้
ครับผม ก่อนเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็ระหว่างเรียน ลูกมีบุคลิกนิสัยเป็นยังไงบ้างครับ เปลี่ยนไปมากไหมครับ
ก็ ก่อนเข้ามาเขาก็มี ก็เหมือนบุคลิก เปลี่ยนไปจากเดิมที่เขาเคยอยู่ตอน
ครับ อ๋อ
ตอนยังไม่ได้ อ่าตอนยังไม่ได้เข้าเป็นนักเรียน
ครับ แล้วก็ความรู้สึกหลังลูกจบไปนี่รู้สึกภูมิใจมากไหมครับ
ก็ภูมิใจที่ ลูกได้รับราชการมีงานทำที่มั่นคง
ครับ ครับครับพ่อขอบคุณมากครับ
นะ ครับ ครับ
ยินดีด้วยนะครับผมครับ